สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ 4 สาเหตุนะครับที่ทำให้คอมดับเองและติดเองแบบอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สาเหตุแรกก็คือความร้อน ความร้อนนะครับเกิดจาก CPU นะครับที่สะสม ความร้อนหรือทำงานมากเกินไปนะครับทำให้ CPU มี องศานะครับมากจนทำให้ เกิดการตัดการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ CPU นะครับ จะตัดความร้อน ก็ต่อเมื่อ CPU มีความร้อน 90 องศาขึ้นไปนะครับ จะตัดแบบอัตโนมัติหมายถึงว่าเครื่องจะดับไปเลยนะครับ สาเหตุนี้เกิดจากการที่เราใช้งานคอมนานๆ ใช้คอม หนักๆนะครับ แบบไม่พักเลยนะครับ ก็อาจจะเกิดมาจากความร้อนนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่คอมดับเอง วิธีแก้นะครับ ก็ลองซื้อตัวซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนในการทา CPU นะครับ อันนี้ต้องมี ถ้าจะทำได้อันนี้ต้อง เป็นผู้ที่มีความรู้การแกะคอมพื้นฐานนะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับ ตรงนี้หน่อย นะครับ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ ไปเอาซิลิโคนนะครับ ที่สำหรับ CPU นะครับ ระบายความร้อนนะครับ ไปทานะครับผม ต่อมานะครับ สาเหตุที่2อาจจะเกิดจากตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือตัว ระบบ Windows มีปัญหานะครับ ปัญหา Windows 10 นะครับ หรือ Windows ไฟล์เสียหายมักจะส่งผลให้ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมใดๆ ที่ต้องการใช้ระบบบางส่วนนะครับใน Windows ที่เกิดอาการเสียหายหรือเกิดจอฟ้านะครับ ขึ้น blue screen อะไรประมาณเนี้ย อาจจะทำให้ดับไปเลย วิธีแก้ก็คือไปซ่อมแซมตัว Windows นะครับ หรือ อย่างร้ายแรงที่สุดก็คือลง Windows ใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะแก้ปัญหาที่ว่าคอมอาจจะดับเองหรือติดเองได้นะครับ ต่อมานะครับ กระแสไฟนะครับ หรือตัวจ่ายไฟนะครับ ถ้าเป็น PC ตั้งโต๊ะนะครับ จะเป็น พวก power supply นะครับ ถ้าไม่มีตัว PSU นะครับ ตัว power supply จะเป็นตัวจ่ายไฟให้ตัว PC นะครับ ถ้าตัวนี้เกิดปัญหานะครับ คอมเราจะเปิดไม่ติดเลย หรือ power supply เสื่อมนะครับ อาจจะเกิดทำให้คอมเราดับไปเลยนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ กับคอมตั้งโต๊ะ ส่วนถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ค่อยเกิดปัญหานี้นะครับ ส่วนมากโน้ตบุ๊กจะเกิดจาก CPU หรือตัว Windows นะครับ อันนี้เน้น PC อย่างเดียวเนาะ กระแสไฟนะครับ ไม่พอ สาเหตุสุดท้ายนะครับก็คือไวรัสนะครับ ปัญหานี้ส่วนมากจะเป็นไวรัสประเภท แอบ shutdown นะครับ เครื่องโดยที่เราไม่รู้ตัวซะมากกว่า วิธีแก้นะครับใช้แอนตี้ไวรัส ตัวที่ดีๆนะครับ มา จัดการเจ้าไวรัสพวกนี้นะครับ ผมอาจจะแนะนำไวรัส ตัวแอนตี้ไวรัสพวก NOD 32 อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ใช้อยู่เนาะ มันก็ช่วยได้นะครับ ในการแก้ปัญหาไวรัส ในระดับหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ 4 สาเหตุที่ เจอกันบ่อยๆนะครับ ในการที่ว่าคอมดับเองหรือติดเองนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ก็ลองนำวิธีข้างต้นที่ผมบอกไปนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูว่าคอมเรามันเป็นอย่างที่ผมบอกไหม4สาเหตุนี้นะครับ ที่เกิดอาการดับเองติดเองนะครับ โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ก็ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอน สาระดีๆแบบนี้นะครับ ว่าจะมาสอนอะไรนะครับ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือ IT ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ